พี่เหมยพี่เหมยอืม สวัสดีครับผมตอนนี้ก็ กำลังจะเข้าปีหนึ่งนะครับตรงนี้ตัวอาจจะสมบูรณ์หน่อยนะครับเนื่องจาก กินเยอะดี ไหนทำอะไรกันอยู่ ติดจุ๊บไปซะแล้วนะฮะ จะมีเพียงเธอ มาคุยเล่นกันคุยเล่นสบายๆทีมงานพักผ่อนสบายนะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมไม่แบบสบายๆพี่แซงยังมีอะไรกินอยู่ไหมนะ ทำใหม่เหรอ ทำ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 วันนี้ก็คือลืมลืมลืมเพื่อนอ่าไอคลิปเพื่อนนั่นแหละลูกบาลหนึ่งกับพี่ตังมานะครับเพราะว่าตอนแรกเรา จะผมลืมไปแล้วว่าว่ามาวันนี้ลืมว่าทำงานนะครับ แต่อ๋อยังอยู่ อ๋อนี่มันเครื่องผมดีกว่าเฮ้ย อืม
แต่ว่าห้อยได้ได้ห้ามปักครับ
โอเคห้อยเฉยๆนะห้ามปักโอเคครับผมเอ้า อ๋อไม่ปักหมุดขึ้นเฉยๆแต่ห้อยได้แต่ว่าถ้าไม่มีสินค้า
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร อ๋อห้ามปักหมุดเฉยๆเวลาถ้าปักหมุดแล้วไม่มีสินค้ามันจะ
ต้องปักให้ตรงกับสินค้าที่เราพูดอยู่
อืม อืมขอบคุณทุกคนจริงๆมีความสุขมาก วันนี้มีร้องเพลงไหมวันนี้อาจจะไม่ได้มีร้องเพลงนะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปเตรียมของสำหรับพรุ่งพรุ่งนี้นะครับแล้วก็ อาจจะต้องทำหลายอย่างหน่อยก็ดีใจวันนี้ดีใจได้ได้คุยเล่นไลฟ์เล่นไลฟ์ข้างนอกก็สบายดี อืม หลายคนเครียดแทนผมเนื่องจากที่ว่า เข้าหมดคุยเล่นหน่อยนะคุยแบบอันนี้หน่อย เพราะว่าจะพยายามพูดพูดไม่ไม่บ่อยมากและเพราะเกรงใจเพื่อนๆเหมือนรู้สึกว่าหลายคนเตือนว่าไลฟ์ก็ให้อดทนไปมีอะไรพยายามอย่าระบายมันออกมาทำให้มีความสุขอย่างเดียวเพราะว่าไม่รู้ว่าเราจะทำนานไม่นานขนาดไหนก็มีหลายคนเป็นห่วงเพราะว่ารู้ว่าจุดจบมันจะเป็นยังไง ไม่ต้องห่วงนะครับผม อดทนอยู่กันไปเพราะผมก็รู้จุดจบเหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงกับสิ่งที่ผมทำอยู่นะเพราะว่าอะไรผม ได้สร้างได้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 เรียกว่าอะไรได้ได้ได้อยู่ดีๆได้ทำอะไรก็ไม่รู้มี เอฟ ซี กลุ่มหนึ่งที่น่ารักเข้ามาไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเก่ากลุ่มใหม่จนมันเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากจนวันหนึ่งมันไลฟ์เนี่ยทั้งสองกลุ่มหรือกลุ่มอะไรมารวมกันผมกับเขาคนดูกันเป็นแสนจนผมไลฟ์เองคนดูก็ยังสี่ห้าหมื่นจริงๆสิ่งที่มันไม่ควรทำนะครับสำหรับคนที่ชอบยังคิดว่าการใช้งานการใช้แพลตฟอร์มของตัวเองทำงานอยู่คือการแบ่งปัน เอฟ ซี มันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครทำแน่นอนเพราะว่า ถึงมันจะเป็นสมมติเรามีคนดูเราอยู่ ห้าหมื่น คน เนี่ยคือกำลังที่จะซื้อของของเราคือกำลังที่จะช่วยอะไรเราหลายอย่างบางคนก็เลยอาจจะสร้างเรื่องเป็นว่า ให้ดูเราไว้แล้วก็ ทำเป็นว่าชอบคนนู้นไม่ชอบคนนี้เรา เอฟ ซี ของเราจะได้ไม่ไปตาม คนนู้นเพราะมันมีผลต่อการทำงานเยอะมากนะครับแต่สำหรับสิ่งที่ผมทำคือผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เราเคยคิดไหมบางทีเราก็เคยคิดเพราะว่าเราก็ถ้าเราอยากอยู่ได้ยาวเราก็ต้องรักษา เอฟ ซี กลุ่มใหญ่ของเราไว้เวลาเราไลฟ์มันก็ต้องมีคนดูอย่างน้อยเยอะๆหน่อยเพื่อที่ว่ามันจะได้ขายงานกับลูกค้าหรืออะไรได้แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยผมจะพยายามพูดครั้งเดียวจริงๆนะเพราะว่ามีเพื่อนๆพิมพ์มาเยอะเยอะมากเราจะบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงตัวผมนะครับผมรู้อยู่ว่าจุดจบมันจะเป็นยังไงจุดจบมันก็จะเป็นแค่นี้เองผมมี เอฟ ซี ที่น่ารักกลุ่มใหญ่มากกลุ่มหนึ่งแล้วผมก็เอา เอฟ ซี ของผมเนี่ยอ่ะตีไป ห้าหมื่น คนไปแบ่งให้คนนู้น ห้าพัน คน หมื่น คนไปแบ่งให้คนนี้พันคนแบ่งให้คนนี้ห้าร้อยคนพันคนมันรวมๆเนี่ยแล้วมันก็เป็นการกระจายโดยที่ธรรมชาติอีกหลายๆคนที่ผมพาเพื่อนๆไปเจอทุกคนมีความสามารถความน่ารัก ก็ไม่แปลกที่วันนี้มันจะเหลืออยู่น้อยนึงนะครับแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าผมก็ยังมีความสุขในการที่ว่าเวลาเข้าไปช่องคนนู้นหรือว่าพาเพื่อนๆไปดูและเพื่อนๆไปกระจุกอยู่กับคนพวกนั้นมันมีความสุขครับผมมีความสุขครับเขาจะขึ้นชนผมไม่ชนไม่เป็นไรนะครับมันเป็นสิ่งที่ผมรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันจะต้องเป็นนี้พอเราไลฟ์พร้อมกันพวกคุณรักชอบ เพื่อนๆ เป็นสิ่งที่ดีมากครับผมรักชอบน้องๆของผมผมมีความสุขมากมีความสุขกว่าที่เห็นทุกคนอยู่กับแค่ตัวผมถึงมันจะกระทบกับไอ้หลายๆอย่างก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามันก็จะเป็นแค่นี้ง่ายๆเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับมันห้าหมื่น สี่หมื่น สามหมื่น สองหมื่น สองหมื่น หนึ่งหมื่น เก้าพัน แปดพัน เจ็ดพัน แล้วผมก็แค่ทำงานไม่ได้ต่อไปหรือว่าแค่แบบว่า ไม่ได้มีคนดูน้อยๆหรือว่ามีใครเข้ามาแทนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องเจออยู่แล้วแล้วก็ตัวผมก็จะเป็นจบโดย หายไปแบบธรรมชาติหรือว่า นั่นเองแล้วก็ไม่ได้มีใครนึกถึงตัวผมเองแค่นั้นเองมันเป็นจุดจบที่อาจจะดูน่ากลัวแต่มันเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับกับสิ่งที่มัน เกิดขึ้นให้ได้นะครับ จริงๆง่ายๆก็แค่ไม่พาไปดูใครที่ไหนเลยแล้วก็อยู่กันแค่เราไม่ต้องโดนด่าด้วยดีกว่าตั้งเยอะโอ้โหนี่นี่อันนี้อันนี้กินกันจนแบบว่ากินกันเยอะมากนะฮะมี พี เอฟ ซี น่ารักให้มา โอ้โหกินทุกวัน อร่อยมาก อร่อยจริงๆทีมงานอะไรมาก็กินกันอันนี้อร่อยจริงอืม นั่นแหละจะพูดทีเดียว ไม่ต้องห่วง ผม รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นรู้ว่ามี แบ่งปันแยกย้ายเรามีความสำคัญในบางวันพอวันหนึ่งหมดเราก็หมดความสำคัญ น้องๆที่เราไปดัน ลืมเราลืมอะไร ไม่ใช่ปัญหาครับผมก็ยังมีความสุขอยู่ดี ไม่ต้องห่วงผมตรงนี้นะครับผม อยู่กันให้นานที่สุดเท่าที่มันเป็นไปได้นั่นแหละอืมอร่อยอันนี้อร่อยจริง ก็ไม่ว่าใครเครียดเกินไปก็ ก็เครียดได้แล้วก็ ผมเครียดกว่าพวกคุณ <laughs> ไม่ต้องห่วง สบายสบาย ผมเนี่ยมีแม้กระทั่งลูกค้านะครับที่คุยกับเราว่า โอ้ยอดน้องแน็กเท่านี้แล้ว มันไปไม่ได้แต่ว่าเขาก็เลยบอกว่าให้แบบว่าเราอย่าไป แจก เอฟ ซี หรืออะไรเงี้ยเพราะว่าผมไม่เครียดเลยนะผมมีความสุขมากถึงวันนึงมันจะลงลงจนเราทำงานไม่ได้เลยไม่เป็นไรแต่ว่าที่ผมแบบน้อยใจคือบางทีแบบเราพาไปดู เพื่อนๆไปรักแล้วบางทีเพื่อนๆไม่ได้ไม่ได้ดั่งใจเพื่อนๆก็เลยมาด่ามาโทษผมผมก็อาจจะมีนิดนึงที่แบบอืมจริงๆมันง่ายนิดเดียวเองนะ ไม่ได้พูดให้เครียดนะแต่จริงๆมันง่ายนิดเดียวนะแล้วมันง่ายมาก เพราะว่าเดี๋ยววันนึงทุกคนก็จะจะลืมลืมเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว ถ้าสมมตินึกดีนะผมย้อนไปได้นะแล้วตรงนี้มีสวิตช์อันเดียวเลยนะที่ไม่ให้ผมเข้ามา คุกคียุ่งเกี่ยวกับตรงนี้หรือเพื่อนๆหลายคนเข้ามาผมแค่ปิดสวิตช์ปั้ม ไม่ไปจุดเริ่มต้นนู้นน่ะป่านนี้บางทีเพื่อนๆน้องๆหลายคนที่เพื่อนๆรู้จักเนี่ยเราไม่ได้เห็นกันเลยสักคนนะครับ ใครไม่ยอมรับเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรแต่ผมบอกว่ามันคือเรื่องจริงนะครับ อืมป่านนี้เราทำอะไรกันอยู่ไม่รู้เลยเพื่อนๆบางคนอาจจะเป็นโรคเครียดหนักกว่าเดิม เบื่อเลิกงานก็แค่กลับบ้าน TikTok ยังไม่ได้สมัครกันเลยบางคนยังสมัคร TikTok ไม่เป็นกันเลย คุณจะไม่ได้เห็นความน่ารักที่เป็นสิบยี่สิบสามสิบประเทศพูดสวัสดีค่ะกัน หรือพูดภาษาไทยกันมากมายผมจะบอกให้เลยว่าพวกที่พวกคุณเห็นนะถ้าวันนั้นผมแค่ ปั๊บสวิตช์เดียวไม่เข้าไป ไม่ทำอะไรให้มันเกิดขึ้นแบบนี้วันนี้ไม่มีอะไรเลยผมจะบอกให้แล้วก็ไม่รู้ว่าใครจะไปจุดเริ่มนั้นขึ้นมา อืม แต่ให้ผมเลือกก็ขออยู่แบบนี้ครับจุดมาถึงตรงนี้มีความสุขเพราะว่ามาได้รู้จัก พวกคุณมากมายมาได้เห็นฝรั่ง สอนภาษาไทย คนประเทศนี้ได้เห็นคนเกาหลีสอนประเทศสอนภาษาไทย คนจีนได้เห็นคนจีนพูดภาษาไทยมากมาย มีความสุขมากมีความสุขมากถึงวันนึงผ่านไปแล้วเราก็จะลืมทุกๆสิ่งไหมอืม <laughs> ขอบคุณมากไม่รู้ขอบคุณไงขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่ลุยกันมาด้วยกันปีนึงเต็มๆปีนึงเต็มๆที่ที่ลุยกันมา ขอบคุณจริงๆนะครับขนมอะไรขนม เอฟ ซี ให้มา โคตรอร่อย <laughs> นอนเยอะเดี๋ยวผมจะปรับเวลานอนแล้วเดี๋ยวจะมีน้องๆฝึกงานเข้ามานะครับตัวผมก็จะ สอนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ได้สำคัญนะครับแต่จะสอนให้ได้มากที่สุดที่ทำได้น้องๆอยากถ่ายอะไรผมจะร่วมถ่ายด้วยผมจะถ่ายให้น้องๆเองด้วยให้น้องๆมีงานส่งมีอะไรให้เต็มที่ ของเราไลฟ์ก่อนก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีพรุ่งนี้ก็เจอกันอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอพรุ่งนี้น่าจะน่าจะเดี๋ยวดูว่าจะไลฟ์ยังไงดีสนุกสนุกเนาะวันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอให้
ใช่พรุ่งนี้ก็เจอกันอีก
ขอบคุณจริงๆนะครับที่ดูตั้งแต่สองทุ่มกว่าเลทนิดหน่อยจนถึงตอนนี้นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับคืนนี้ นอนหลับฝันดีนะครับ อยากคุยต่อเหมือนกันอืมนานนะอืมขอให้นายมีความสุขขอให้มีความสุขเหมือนกันครับไอ้กี้มันจะเล่นอะไรล่ากันไหน
มีอะไรก็
เนี่ยลางหัวทิ่ม
เอ่ออะไรอะไรที่แบบว่าผิดพลาดอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ
อืม เอ้ยไม่มีผิดพลาดยังไม่ได้ผิดพลาดไอ้วันอื่นๆน่าขอโทษมากกว่า ไอ้วันนี้สบายๆชิวๆขายของขอบคุณ
สบายสบาย ไม่ผมผมเก่งผมเก่งไง
เอฟ ซี ทุกกลุ่มนะครับทุกกลุ่มน่ารักมากๆก็พักผ่อนกันด้วยนะครับอืม อ่าเหมือนกันขอให้มีความสุขทุกวันพักผ่อนด้วยขอบคุณครับเราเจอกันใหม่เพื่อนวันนี้ขอบคุณคัรับนอนหลับฝันดี
ขอบคุณคร บ บ๊ายบายครับ
บายขอบคุณจริงครับ กดไงว่าปิดเนี่ยอืม
นี่ปุ่มอะไรอ่ะ